ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สำหรับช่องอาจารย์ลุงนะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลิปแรกนะครับ ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เราก็มาเริ่มลุยกันสำหรับงวดใหม่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของคลิปแรกนะครับผมก็จะมีในส่วนของ เลขคัดเล่นนะครับคัดเล่นก็คือ มานำเสนอให้กับ FC นะครับสูตรนี้ก็ถ้าท่านมีเลขวิ่งนะครับแม่นๆนะครับท่านไม่รู้จะจับกับตัวไหนนะฮะท่านก็ลองมา สามารถนำมาจับกับ คัดกรองกับเลขชุดคัดเล่นนะครับสูตร P1 ได้นะครับสูตรนี้เขาก็เดินดีนะครับ143 งวดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของชุดคัดเล่นนะครับผมใช้คำว่าชุดคัดเล่นนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดตามตารางนี้เลยนะฮะ อันนี้คืองวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับงวดที่143นะครับงวดที่ผ่านมานะครับที่ออกบนนะครับ951นะฮะล่าง63นะครับสำหรับงวดนี้เขาเข้าทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะครับในส่วนชุดคัดเล่นนะฮะ ชุดนี้เขาจะมีประโยชน์ก็คือถ้าท่านมีเลขในส่วนของ เลขวิ่งนะครับ1ตัวหรือว่า2ตัวแม่นๆนะครับที่ว่า ท่านสามารถหาเลขวิ่งแม่นๆมาแล้วก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาจับ ประกบคู่นะครับท่านก็ลองนำในส่วนของ ชุดคัดเล่นชุดนี้นะครับไปจับนะครับผมจะยกตัวอย่างให้นะฮะ อย่างท่านได้เลขวิ่งก็คือได้เลข5มานะครับ เลข5กับเลข1อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะฮะ ถ้าท่านได้เลข5ตัวเดียวนะครับท่านก็มาดูว่าในแถวนี้มี5ตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะได้1 2 3 4 5 6นะฮะ ที่เห็นนะครับ6นะครับ แล้วก็7 8 9นะครับในส่วนของนี่คือกรณีเลข5นะครับ แต่ถ้าท่านมีเลขวิ่งก็คือเลข1นะครับท่านก็จับเพียงแค่นี่เลยนะครับ1 2 3 4ก็จะเหลือเพียงแค่4หางนะฮะ อยู่ที่ว่า ท่านได้เลขวิ่งตัวไหนมานะครับท่านก็ลองเอาในสูตรชุดนี้มาคัดกรองได้นะครับ ก็สามารถแยกตัวเลขออกมาเพื่อจะนำไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องไปซื้อตั้งแต่กรณีได้เลข1นะครับก็ไม่ต้องไปซื้อตั้งแต่10ถึง19นะครับ อันนี้เราก็สามารถคัดเลขได้ให้เหลือเพียงแค่4ตัวอย่างเลข1นะครับ อย่างเลข4ก็จะเหลือนี่ครับ1 2 3 4 5 6นะฮะ7 8 9นี่ครับ อันนี้กรณีที่ ไว้สำหรับคัดเล่นนะครับจริงๆเราต้องจับหลายๆสูตรนะครับในส่วนของชุดคัดเล่นลองเอามาประกบกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาในส่วนของ ชุดคัดเล่นนะครับประมาณ 5-6 สูตรนะครับมานำเสนอให้กับ FC นะครับ แล้วลองนำมาประกบดูนะครับท่านก็จะได้ในส่วนของเลขเด่นจริงๆนะครับซึ่งตัวเลขเขาเหมือนกันเนี่ย ก็จะได้เลขเด่นออกมานะครับแล้วก็มาประกบกับชุดเลขวิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านก็จะได้ในส่วนของเลขที่น้อยตัวลงนะครับไว้ซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะฮะ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของชุดคัดเล่นในส่วนของชุดสูตร P1 นะครับมานำเสนอให้ FC นะฮะ สูตรนี้ท่านก็ นำไปใช้งานได้นะครับ กรณีที่ว่าเราไม่รู้จะ ได้เลขวิ่งมา 1-2 ตัวนะครับไม่รู้จะจับกับตัวไหนนะฮะเราก็มาดูในตารางนะครับว่าเลขวิ่งของท่าน ได้เลขอะไรและท่านก็ลองไล่ดูนะฮะ เรามาดูงวดปัจจุบันนะครับ งวดนี้ก็คืองวดที่144แล้วนะครับสำหรับชุด เลขคัดเล่นนะครับในส่วนของสูตร P1 นะฮะ สูตรนี้ก็เดินทางมาทั้งหมด144งวดแล้วนะฮะมีหลุด1งวดนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ ก็คือถูกทั้งหมด142งวดนะครับหลุด1งวดนะครับก็คือเข้ามาแล้วทั้งหมด100เดินงวดสูตรนี้เข้ามาเดินทางมาแล้วทั้งหมดนะฮะ143งวดนะครับ งวดล่าสุดคือของวันที่ 16 พฤศจิกา 2566 นะครับนี่คืองวดที่144นะครับ ถ้าท่านได้เลขวิ่ง สายแข่งนะครับท่านสามารถนำมา จับกับชุดนี้นะฮะแล้วก็ลองคัดเล่นได้เลยนะครับ ก็จะเหลือเลขน้อยตัวลงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของชุด เลขคัดเล่นนะครับมานำเสนอให้กับ FC นะฮะ ถ้า FC ท่านใดดูว่าดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับท่านก็สามารถนำไปใช้งานได้นะฮะ แต่ถ้าท่านดูแล้วมันดูเหมือนตัวเลขเยอะนะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบในส่วนชุดอย่างนี้มากกว่านะฮะ ถึงตัวเลขเขาจะดูเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเรามีหลักแล้วก็มี อย่างกรณีอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าในชุดเนี้ยมีเลขถูกแน่นอนครับเลขที่ถูกจาก100ตัวนะฮะคัดออกมาเหลือเพียงแค่นี้นะครับแล้วท่านก็แค่หาเลขวิ่งแม่นๆนะครับมาจับในส่วนของชุดตารางนะฮะ ท่านก็จะได้เลขที่ จะนำไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลแล้วนะครับ หรือว่าถ้าท่านอยากให้เลข ได้น้อยตัวลงนะครับท่านก็ใช้เลขชุดคัดเล่นนะครับ หลายๆสูตรนะครับมารวมกันนะฮะท่านก็จะเหลือเลขที่น้อยตัวลงนะครับเดี๋ยวผมจะนำในส่วนของชุดคัดเล่นนะครับมานำเสนอให้กับ FC นะครับ ไม่ว่าจะเป็น P1 P2 R1 R2 R3 นะฮะ ท่านก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ สำหรับตัวท่านเองหรือเปล่านะฮะ สำหรับโดยส่วนตัวผมชอบในแนวทางอย่างนี้นะฮะ เพื่อหาในส่วนของชุด ตัวเลขที่ จะนำไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของเลขชุดสรุปของอาจารย์ลุงนะครับผมก็จะลงให้ก่อนวันหวยออก1วันนะครับก็จะมีทั้งหมดเลขชุดสรุปของชุดมหาโชคแล้วก็ เลขวิ่งนะครับสำหรับวันงวดนี้ก็จะได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับเลขวิ่งนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดคัดเล่นนะครับมานำเสนอให้กับ FC นะครับลองนำไปใช้งานดูนะฮะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากๆนะฮะที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องของอาจารย์ลุงสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ